สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มีมีดนำเข้านะครับ เป็นมีดนอกนะครับ มีดนำเข้า เป็นเหล็ก D235 นะครับ เหล็ก D235 ไม่ใช่ D2 นะครับ ต้องแยกกันให้ออกนะครับ D2 คือ D2 นะครับ 2 ก็คือเลข2นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น D เหมือนกันแต่เป็น D235 นะครับ เป็นมีดนำเข้ามาทั้งเซตเลยนะครับ พร้อมกับซองหนังด้ามไม้ชิงชันสวยงามเลยนะครับ ราคานะครับ มีดพร้อมซองหนังราคาอยู่ที่ 900 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ แต่ไม่ได้ต้านมากนะครับ ไม่ได้ต้านมาก ตัวนี้นี่คือใช้งานหนักได้สบายเลยครับ ออกแบบมาสำหรับงานหนักสายลุยนะครับ คนบ้าพละกำลังนะครับได้เลยนะครับ สเปคมีดนะครับ เท่ากันทุกเล่มนะครับ เท่ากันทุกเล่ม ใบมีดยาวอยู่ 9 นิ้วครับ ใบมีดกว้าง 2 นิ้ว สันนี่หนามากนะครับ สันหนา 1 เซนนะครับเนี่ย1เซนเต็มเลย เป็นงานไล่ปลายนะครับนี่ไล่ปลาย ไม่ใช่ว่าหนาหนาหนามาปุ๊บแล้วก็มาแฟบเอาทีเดียวไม่ใช่นะเป็นงานไล่ปลาย ดูการปาดคมก็รู้เลยครับ ปาดตั้งแต่1เซนนะครับ เป็นปาดแบบV flat นะครับ เป็น คม V flat นะเนี่ยสันหนา 1 มิล ดูรหัสครับนี่ครับ D235 65 move นะครับ ตัวนี้เป็น label เป็นบาร์โค้ดเขานะครับนี่ครับเป็น number นะครับ เป็นเล่มที่เท่าไหร่ ของการผลิตนะครับ นี่สวยงามมากครับ มาเชเต้ นี่ราคา 900 บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ถูกมากถูกมันได้ฟรีเลยนะครับ ดูซองหนังครับ ซองหนังตอกลายเป็นรูปดอกไม้นี่สวยมากครับ ไม่ใช่ตอกนะ อัดลายนะครับ อัดปุ๊บเข้าไปปั๊มเข้าไปเป็นรูป ดอกไม้นะครับ สวยงาม ดูการเก็บขอบ safe คมนะครับ ตรงนี้ครับหนามาก เย็บขอบเย็บคมนี่หนาจริง ๆ นะครับนี่ ตัวนี้ก็จะมี หูร้อยเข็มขัดนะครับ นี่สวยงาม ด้ามเนี่ยไม้ชิงชันดูครับ ลายสวยทุกเล่มครับการันตีนะครับ เรื่องเนื้อไม้นะครับ ลายสวยทุกเล่มเพราะไม้ชิงชันเป็นไม้ตระกูลเดียวกับไม้พยูงนะครับ มันจะเงาเนียนเกลี้ยงกิ๊บเลยนะครับ สวยงามมาก ใครสนใจมีดดีๆไว้ใช้งานสักเล่ม ใช้งานแบบลุยๆ งานหนักๆนะครับ สับกระดูกหมูได้หมด นะครับ ไม้เนื้อขงเนื้อแข็งไม้แดงนะครับ ได้หมด ไม้ไผ่ตามไม้ไผ่ได้หมดนะครับ ใครต้องการมีดดีๆไว้ใช้นะครับ แนะนำเลยนะครับ 900 บาทพร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ